ผมผิดหวังในตัวน้องมากที่สุด ผมจะไม่ยอมให้น้องทำร้ายหัวใจผมอีกแล้ว เพราะผมจะทำมันเอง
อย่านะปุ๊ ส่งปืนมาให้ฉันปุ๊ ส่งปืนมาให้ฉันปุ๊
ไม่ อันน้องกลัวผมตายนักเหรอครับ แล้วที่น้องทำเหมือนกับผมตายทั้งเป็นน่ะ อันน้องไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอครับ
ทำไมฉันจะไม่รู้สึกปุ๊ ฉันไม่เคยต้องการให้แกเสียใจ ฉันเลี้ยงแกมา ทำไมฉันจะไม่รักแก
และที่น้องแย่งดาวไปจากผมนะครับ อันน้องไม่คิดเลยเหรอครับ ว่าผมจะทนได้ยังไงอ่ะ ผมรู้นะครับ ว่าน้องทำให้ดาวปฏิเสธผมอ่ะ
ปุ๊ แกฟังนะ ฉันไม่เคยคิดทำร้ายแก ในชีวิตของฉัน มีแกกับป้อม ที่ฉันรักมากที่สุด
แล้วก็มันถึงทำกับผมแบบนี้ ผมผิดหวังในตัวน้องมากที่สุด ผมจะไม่ยอมให้น้องทำร้ายหัวใจผมอีกแล้ว เพราะผมจะทำมันเอง
อย่านะปุ๊
สกอน
พี่ปุ๊
ผมอยากตาย
ไม่
ผมอยากตายปล่อยปืนมาให้ผม
ไม่แก
นี่มันอะไรกันคะ
ปุ๊ไป
ปุ๊ ถ้าแกจะยิงใครสักคนหนึ่ง แกยิงฉันดีกว่า ฉันทนให้แกยิงฉันได้ ฉันทนให้แกฆ่าฉันได้ แต่จะให้ฉันทนเห็นแกทำร้ายตัวเองได้ยังไงปุ๊ ฉันเลี้ยง ฉันเลี้ยงแกมากับมือปุ๊
พี่ปู ทำไมพี่ปูต้องคิดสั้นแบบนี้ทำไมต้องทำอะไรแบบนี้ด้วยพี่ ทำไมอะ ทำไมพี่ปู บอกปั๊มสิ
ทำไมน้องไม่ปล่อยให้ผมตาย ผมอยากตาย ผมอยากตายได้ยินไหม ผมอยากตาย ผมไม่เหลือใครอีกแล้วอ่ะผมไม่มีใครแล้ว
แกยังมีฉันไงปุ๊ แกอยู่กับฉันมาตลอดชีวิตนะปุ๊ แล้วฉันก็จะอยู่ข้างแกไปตลอดชีวิตปุ๊
แต่น้องแย่งดาวไปจากผมอ่ะ
ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดีว่าดีไม่พอ ไม่อาจขอแม้เพียงให้เธอสนใจแล้วฉันจะรักเธอได้อย่างไร ยิ่งคอยถามใจก็ยิ่งว่างเปล่า เรื่อยไป ฉันควรจะหยุดใช่ไหม หรือควรจะเก็บเธอไว้รักเพียงในใจ